ที่พักติดทะเลนครศรีธรรมราชคืนละ 1,200 บาทบรรยากาศดีมาก
อ้นนะ
ถ้าคือสีเชี่ยวแท้สีนอนหนีบ่มือแรก
<laughs> เดี๋ยวไปดูห้องนะในห้องก็จะเป็นห้องประมาณนี้นะครับโอ้
อุ้ยคือสีมากเนอะอุ้ยเตียงเด้งแฮะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะเขาแยกสัดส่วนนะตรงนี้เป็นส้วม
<laughs> โอ้ยนี่แชมพูสบู่ให้ครบเลยที่สำคัญนะเวลาเรามากับเด็กเขาไม่คิดค่าไอ้นี่เพิ่มเลย
ใช่ อันนี้ไม่เสียเพิ่มนะคะเด็กนี่พักฟรีนะคะ
พักฟรี นี่ <laughs> มันฟรีอะไรบ้างนะครับ
มีเตาปิ้งย่าง มีเรือคายัค
หรือขยักก็ฟรี
ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะ
นี่ครับมุมนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นหน้าห้องเลยโอ้แบบนั่งจิบกาแฟแบบ
นั่งจิบชิลๆแล้วก็ดูวิวทะเลค่ะ
ชิลๆ
เดินออกจากห้องพักมาไม่ไกลนะคะ ก็จะถึงทะเล
ติดทะเลเลยนะหายากนะราคานี้นะ
ไปซื้อปูมาย่างกินเด้อ เราสินอนท่า
ปา
ใส่เอื่อยไปซื้อปูมาย่างกินเฮาสีนอนทา
<laughs> เหมือนทะเลแถวภาคใต้เนี่ย season จะตรงข้ามกับโซนภาคตะวันออกน้ำทะเลโคตรนิ่งเลยเห็นไหมทุกคนใครว่านิ่งบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อย
ใช่ ดาวมาทะเลใต้ทะเลต้องลุกเป็นไฟจ้า ต้องบิกินี่ค่ะสโลดาฟินเวอร์ค่ะ
มาเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยหนึ่งสอง
มือนี้มาในสีเขียวค่ะ สีเขียวเหนียวซับใครว่าสวยว่าแซ่บกดหนึ่งให้ดาวรัวๆหน่อยค่ะ ที่พักติดทะเลนะคะคืนละ 1,200 บาทค่ะพัก2คนนะคะถ้าแชร์กับเพื่อน2คนก็ตกคนละ600 บาทชื่อที่พักว่าชายเรรีสอร์ทจ้า